สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวกับดิฉันพรสิริกุลพัวทากันสักครู่ ที่ประชุมครม.รับทราบมาตรการบรรเทาผลกระทบ กรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ นางสาวไอรินพันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ติดตามสถานการณ์การค้าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดและได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อระดมความคิดเห็นในการออกมาตรการต่างๆโดยได้ข้อสรุปดังนี้ หนึ่ง ประชาชนทั่วไปรัฐบาลจะดูแลสินค้าให้เป็นธรรมมีปริมาณเพียงพอจัดงานจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดเพื่อลดค่าครองชีพและส่งเสริมอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้ประชาชน สอง เกษตรกรและผู้ประกอบการสินค้าเกษตรเพิ่มช่องทางการตลาดภายในประเทศเชื่อมโยงสินค้าสู่ตลาดกลางสหกรณ์โรงงานแปรรูปพร้อมลดต้นทุนการผลิต สาม ผู้ค้ารายย่อยและผู้ประกอบการโอท็อปสนับสนุนการนำสินค้าไปจำหน่ายนอกพื้นที่จัดพื้นที่แสดงจำหน่ายสินค้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายรวมถึงเชื่อมโยงกับโรงแรมร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวและ สี่ ผู้ส่งออกเร่งหาตลาดใหม่ทดแทนตลาดเดิมอำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกส์และส่งเสริมการบริโภคสินค้าในประเทศเพื่อลดผลกระทบระยะสั้นนอกจากนี้ยังมีมาตรการเสริมด้านการเงินการกระตุ้นเศรษฐกิจลดค่าใช้จ่ายของประชาชนและผู้ประกอบการรวมถึงมาตรการด้านแรงงานเพื่อช่วยสร้างงานสร้างรายได้ในพื้นที่ ส่วนกรณีน้องเจนนี่ถูกโพสต์คุกคามทางเพศด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์โพสต์ข้อความระบุว่าดิฉันในฐานะแม่ดิฉันขอแสดงจุดยืนต่อกรณีการคุกคามทางเพศที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของตนต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่แม่ปกป้องศักดิ์ศรีของลูกสาวและลูกผู้หญิงทุกคนอย่างถึงที่สุดซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเพศใดไม่ควรถูกพูดดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การแสดงความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเป็นเป็นเรื่องล้อเล่นแต่เป็นการย่ำยีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียมทางเพศและเข้าข่ายการละเมิดและกระทำผิดกฎหมายดิฉันขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วยกันส่งเสียงปกป้องจุงจินนี่การออกมาเรียกร้องครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อจินนี่คนเดียวแต่เพื่อยืนยันว่าการคุกคามทางเพศไม่ว่าจะในรูปแบบใดหรือกับใครก็ตามเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในสังคมไทยและผู้กระทำผิดต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนก่อไว้ทั้งทางสังคมและกฎหมายอย่างยุติธรรม
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจโอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
คุณผู้ชมสามารถพบกับข่าวเด่นเช้านี้จันทร์ถึงศุกร์เวลาใหม่ค่ะ ตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้า จะมาเล่าข่าวอย่างสร้างสรรค์สไตล์เป้โนตฟ้าเริ่มที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และทั้งหมดคือทันข่าวในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวเด่นทันสถานการณ์เวลา สิบแปดนาฬิกา แล้วกลับมารับชมทันข่าวในวันพรุ่งนี้เริ่มที่ เก้านาฬิกา สำหรับวันนี้ดิฉันพรสิริกุลพัวทาและทีมงานขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ดูช่องห้ากดหมายเลขห้า สวัสดีค่ะ